สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยชมพูคนกล้าเลขที่ สิบแปด ชั้นม หกทับแปด วันนี้จะมานำเสนอเรื่องระบบสืบพันธุ์เพศชายค่ะ
ระบบสืบพันธุ์เพศชายประกอบด้วยอวัยวะภายนอก ได้แก่ องคชาตและถุงอัณฑะ รวมถึงอวัยวะภายใน ได้แก่ อัณฑะ ท่อเก็บอสุจิ ท่อนำอสุจิ และต่อมเสริม ซึ่งทำหน้าที่ผลิตน้ำหล่อเลี้ยงอสุจิและฮอร์โมนเพศชายเพื่อสืบพันธุ์และการพัฒนาลักษณะเฉพาะของเพศชาย หน้าที่หลักของระบบสืบพันธุ์เพศชายคือสร้างและผลิตอสุจิเพื่อผสมพันธุ์กับไข่ของเพศหญิง และฮอร์โมนเพศชาย เช่น เทสโทสเตอโรน ที่ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายเพศชายและพัฒนาคุณสมบัติทางเพศชาย นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ในการขนส่งและหลั่งน้ำอสุจิออกสู่ภายนอกร่างกายผ่านองคชาตเพื่อปฏิสนธิ ระบบสืบพันธุ์ ระบบสืบพันธุ์เพศชาย ระบบสืบพันธุ์เพศชายส่วนใหญ่อยู่ภายนอกร่างกาย อวัยวะภายนอกได้แก่ อวัยวะเพศชาย ถุงอัณฑะ และอัณฑะ อวัยวะภายในได้แก่ ท่อนำอสุจิ ต่อมมดลูกหมาก ท่อปัสสาวะ ระบบสืบพันธุ์เพศชายมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์และการปัสสาวะ
ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ